สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่อง ที่ผมไปเจอมานะครับ เรื่องหนี้นอกระบบ ทุกคนทราบไหมผมอยู่เจ้าห่มเนาะใช่ มีวันหนึ่งก็ เข้าไปซื้อของ ที่ร้านในเจ้าห่มนี่แหละ ไม่ได้บอกนะว่าร้านไหนนะ ก็คือ ก็มีการทวงหนี้กันต่อหน้าเนี่ย ผม เอะอะโวยวายนู่นนี่นั่นกันเลยแหละ ข้าวของก็กระจายกระจายไปตามสมควรนะ งั้นก็เป็นสิ่งที่ ผมว่าเห็นกับตาเนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ผมก็ถามลูกหนี้นะว่าเป็นยังไงอะไรยังไงเงี้ยก็บอก ก็ไปกู้เขามา พอดี มีคนป่วยที่บ้าน เขาก็เลย เนี่ยมาตามทวงหนี้อยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันหารายได้ก็ไม่พอ เศรษฐกิจก็ไม่ดี ก็ทุกข์นะ พอหลังจากนั้นเนี่ย ก็ ผ่านไปแหละสักอาทิตย์นึงผมก็เข้าไปซื้อของ ที่ในอำเภอเจ้าห่ม ปรากฏว่าร้านนั้นหายไปแล้ว ปิดไปเลย และร้านตรงนั้นและบวกร้านข้างๆอีก 2-3 ร้านก็ปิดไปเหมือนกัน ผมก็เลย คิดว่าโหขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็ปิดจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เปิดเป็นเดือนละ ลูกน้อยเขาก็อยู่เนาะอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วไปไหนอะ แล้วเด็กต้องอยู่ในวัยเรียนก็ไม่ได้เรียน ก็ต้องตะลอนไปกับแม่ไม่ใช่เหรอ ผมว่าเรื่องนี้มันยังไงก็ต้องจัดการ เป็นเรื่องที่มัน ผมว่ามันน่าเศร้าอ่ะ เรื่องนี้ต้องจัดการ มันก็เป็นการที่เหมาะสมแล้วนะครับที่จะมีนโยบายเรื่องของการช่วย คนที่เป็นหนี้นอกระบบ แต่เรื่องหนึ่งที่ได้ทราบมาก็คือก็ถามตำรวจแหละว่ารู้ไหมล่ะว่ามีรู้ แล้วเป็นยังไงไม่จัดการล่ะ เขาก็บอกว่าก็เจ้าทุกข์เองอ่ะ ไม่กล้าเป็นพยาน แล้วจะไปฟ้องยังไงอ่ะในเมื่อพยานไม่กล้าเป็นอ่ะ ก็เลยมันก็วนอยู่ในอ่างเนี่ยครับ ไม่รู้จะยังไง ลูกหนี้เองก็กลัวโดนทำร้าย เลือกว่าหนีดีกว่า เพราะเขาก็ไม่เชื่อว่า จะปลอดภัย มันก็เลยดำเนินคดีไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องที่แบบวนอยู่ในอ่างอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะแก้ยังไงก็ต้องวิงวอนนะทั้ง เจ้าหนี้ก็โปรด โปรดอย่าทำร้ายกันเลย <laughs> นะครับ ก็ ใช้ความเมตตากับเขาหน่อย มีอะไรก็อะลุ่มอล่วยเขาหน่อยนะแล้วอีกอย่างนึงก็คือลูกหนี้ถ้าเจอเกินไปอ่ะถ้าคุณไม่กล้าที่จะแสดงตัวหรือว่าเป็น พยาน ปัญหานี้ก็ไม่ได้ถูกแก้นะครับ จริงๆนะ นั้นก็เลยก็ อันนี้ถือว่าเป็นการร้องขอก็แล้วกันว่า ทั้งเจ้าหนี้ก็โปรดเมตตาทั้งลูกหนี้ถ้าเจอมากเกินไปก็ควรจะแจ้งความ ต้องควรจะเป็นพยานด้วยเนาะโอเค ฝากไว้แค่นี้ครับวันนี้คงมีแค่นี้ครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย